ทีนี้เมื่อวิปัสสนาญาณมาแล้วมันไปไม่ได้อาตมาก็เลยกลับบ้าน มาถามยาย นะครับมาถามยายว่า เมื่อผมเรียนอาตมาเรียนกรรมวิปัสสนาญาณแล้วมันไปทางไหนแล้วจะไปไม่ได้แล้ว ยายก็บอกว่าให้ฝึกศพครับ นะครับให้ฝึกศพดูศพครับ นะครับให้ฝึกศพดูเนี่ย ฝึกศพก็จนผีหลอก นะครับหลงทางกับผีหลอกอะ มันหลอกหรือเปล่ารูปร่างผีเป็นไงฉันก็ไม่รู้จัก นะครับวันหนึ่งนั่งอยู่ที่บ้านเดือดสะพานโดมนะครับนั่งอยู่ กำลังเผาศพอยู่พอดีเลย น่านั่งพุทโธยุบหนอพองหนออะไรก็แล้วแต่ว่าไปเรื่อยๆ สักเดี๋ยวข้างๆโลงตรงนี้มันไม่ใช่อยู่ที่โลงนะ ข้างๆที่ตรงนี้เผาศพนะตรงนี้เนี่ยมันมีโลงอยู่ เสียงมันดังคลุกคลัก คลุกคลักอยู่ในโลงนะ สักเดี๋ยวนะครับเบ่งโลงเลย เบ่งโลงเนี่ยโลงเนี่ยแตกลงมาเนี่ย แตกลักษณะเอาหักกลางลงมานะครับหัวตะปูสองข้างเนี่ยนะ เสียงดังมากสองข้างเนี่ยกว่าโลงตัวนี้จะหักฝาโลงจะหักมาได้ พอดันฝาโลงเบ่งเรื่อยเบ่งสองฝาข้างเนี่ยแตกหักขึ้นมาเลย พอหักมาแล้ว เราก็นั่งพิจารณาว่าเอ๊ะมันไม่มีโลงเนี่ยแล้วมันทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้ เพราะว่าป่าช้ามันเป็นป่าช้าดิบ เราถึงอาจจะมีโลงได้แต่อันนี้มันเป็นป่าช้าสุกเนี่ยเขาต้องเผาอะใครมาต้องเผาคือไม่มีฝังแต่มันมีแต่หม้อดินอย่างเดียว เราก็ไม่สนใจแล้วก็เขาก็เสียงคุกคลักคุกคลักอยู่ข้างๆอีกแล้วแหละ สักเดียวเขาเปิดฝาโลงขึ้นมาแล้วเสร็จทัน ดันฝาโลงเนี่ยหัวตะปูนี่ขึ้นมาก่อน ไอ้อย่างเงี้ยเราเบ่งหักเนี่ยเรารู้เสียงมันดังหักเลยกลางหลังเนี่ยหักเลยหัวปูหัวท้ายเนี่ยได้ยินสบายแต่อันนี้มันเปิดฝาโลงขึ้นมา มันเปิดฝาโลงมาดันมาเรื่อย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 เพิบ อ้าว เฮ้ย มันไม่มีโลงแล้วมันดันมาฝาโลงหล่นมาแล้วเราก็ไม่ฟังเราก็ยังใจดีอยู่สังเกตดูเอา เสียงก็ดังคุกคักอยู่ในโลงต่อเหมือนเดิม สักเดียวลุกขึ้นมาแล้วมีคนลุกขึ้นมาแล้ว พอลุกขึ้นมาแล้วก็มาถลัดเสื้อผ้า ถลัดเสื้อผ้าเนี่ยนะท่านดินที่ถลัดเสื้อผ้าเนี่ยถึงกดเรานะท่าน โอ้นี่มันอะไรเนาะนะครับเราก็ไม่เป็นไรยังใจดีชุดเสืออยู่ตอนนั้นนะ สักเดียวพอย่างก้าวจากโรงมาเถอะนะครับมาหาเราเลยดิ่งตรงมาเลย ดิ่งมาเนี่ยเหยียบใบไม้นี่ดังหมดไอ้จิงจักรลันไอ้จักรจันไอ้จิงเรตที่มันเคยร้องเสียงแซ่อยู่เงียบกิ๊บ โอ้โห ทีนี้นะเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้ว นะครับควายเผือกตัวใหญ่ๆเป็นตันๆเนี่ยที่เดินมาเนี่ยยังดัง ไม่แผ่นดินสะเทือนเหมือนที่เขาเดินมาเลย พอเดินมาเสร็จแล้วเดินดิ่งเข้ามาเลยนะฮะดิ่งมาหาเราเลยไม่อ้อมไม่ซ้ายขวาไม่มีดิ่งตรงเข้ามาเลย ตรงเข้ามาอ้อมมาข้างหลังเรามาอยู่ข้างหลังเราตรงนี้ มาอยู่ข้างหลังเราก็บริกรรมตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นจะมีคาถาอะไรก็เอาเหอะหัวใจคำบริกรรมอะไรก็เอาเหอะท่านหมดไปแล้วท่านไม่มีเหลืออะไรแล้ว นะครับเหือเนี่ยท่วมตัวหมดเลยท่านเหือเนี่ยไม่เหลือหลอเลยเหือเนี่ยไหล เข้าตาเข้าจมูกตอนนั้นยังใจดีชุดเสืออยู่ก็ต้องสู้ได้ นะพอเสร็จเรียบร้อยอีกพักนึงนะครับยืนอยู่นานนิ่งอยู่นานไม่ทำอะไรทั้งหมดเลยแต่อยู่ข้างหลัง ไม่มีการขยับไปเพราะเราฟังเสียงแล้วไม่ขยับไปแน่อยู่ข้างหลังเรา ได้สักพักเราเหือของเราเนี่ยไม่ต้องห่วงขนในตัวของเราเนี่ย ลุกไปหมดเลยท่าน เหือออกจนหมดเลยรอบแรกอะออกจนไม่มีแล้วหน้าตาเนี่ยไหล เข้าตาเข้าจมูกเข้าปากนะเหือของเราอะเค็ม นะครับต่อสู้ไป นะเข้านานเข้านานเข้ามันอยู่เฉยๆเลย นะครับยังไม่เห็นเป็นอะไรเราก็บ่นอุ่นใจแล้ว นะพอสบายใจแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วอาตมาก็ตัวนี่ชาหมดแล้วแข็งแล้วก็ชาไปหมด ก็เลยใช้ความรู้สึกมือตรงนี้นะครับเอามาหยิกที่หน้าขาตรงนี้ดู มาหยิกในขาไม่รู้สึกเลยท่าน นะครับ แล้วค่อยๆเอื้อมมือใหม่เอามาบิดที่หูหูก็ไม่รู้สึกอีกเหมือนกัน มันชาไปหมดแล้วท่าน พอมันชาไปหมดแล้วจะทำยังไงวะเนี่ย ก็ได้หยิกมือนะครับทำมืออย่างเงี้ยกระแทกไปที่หน้า เพื่อให้มีความรู้สึกการสติจะแตก ตอนนั้นไม่รู้ว่าพุทโธยุบหนอสัมมาละหันนมะปะทะอะไรก็แล้วแต่หมดแล้วครับต่อสู้ตรงนั้นหมดแล้ว แล้วเหือนี่ก็ท่วมตัวเนี่ยเปียกหมดผ้าจีวรผ้าจีวรที่ทำอยู่เนี่ยเปียกหมด นะครับ พอเห็นว่าสงบดีแล้วทั้งหลังก็ยังไม่ไปไหนก็อยู่ข้างหลังก็อยู่ สักเดียวเข้ามือเนี่ยดึงผ้ากด ดึงผ้ากดมาโอ้โหตอนนี้แล้วไม่ต้องห่วงแล้ว ไอเหือก็หายไปหมดแล้วตอนนี้เหลือแต่ยางตายออกเท่านั้นเลยท่านนะครับ ในตัวมีไฟฉายข้างนี้ นะครับสว่างเพื่อจะส่งได้ มือซ้ายมีนาฬิกา นะครับพูดได้ขนาดนี้เวลาเท่าไหร่พูดได้ เอามาใช้หมดเลยสองอันนี้ไม่ได้ผล ที่คอมีลูกประคำนะครับของหลวงพ่ออย่างดีแต่ไม่เอ่ยหลวงพ่อไหนโอ้โห หลวงพ่อแล้วเขายุ่งนั่งสบายแต่เราเนี่ยครับ นะใจเนี่ยหัวใจมันจะระเบิดออกมาแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะระเบิดออกมาแล้ว นะครับเต้นจะไม่รู้จะเต้นไงแล้วต่อสู้อยู่นั่นนะ ต่อสู้ที่ว่าจะมาอะไรเกิดขึ้นต่อสู้ความกลัวในป่าช้านะไม่ใช่ไปสำเร็จอะไรไม่รู้เรื่องความสำเร็จนะ ต่อสู้ความกลัว กลัวมันไม่หายกลัวนะไม่ใช่มันจะหายกลัวมันไม่หายกลัวท่าน นะครับต่อสู้อยู่ไอ้ไฟฉายนี่ก็ส่องไปดูที่มันคืออะไร ส่องไปแล้วปรากฏว่าติดไว้ลืมตาไม่ขึ้นอีกนะลืมตาไม่ขึ้นอีกแล้วท่าน ไอ้นาฬิกาข้างซ้ายซ่อนไปจับไว้ว่าขณะนี้เวลาก็พูดอยู่เนี่ยไม่มีที่พึ่ง มายึดที่ลูกประคำอีกแล้วลูกประคำก็ยึดอะไรไม่ได้เลยก็ไม่เป็นลูกประคำอ่ะ ยิ่งคล้องว่าผียิ่งหลอกแมวดีกว่า ถอดลูกประคำออกแมว ได้เวลาประมาณสักนะครับ5 ทุ่มได้ โยมเขามากราบศพ พอมากราบศพเราก็เดินไปใหม่นะครับเดินไปใหม่ไปฉายไฟดูที่ว่ามันลุกมาตรงไหนมันไม่มีนะครับมันไม่มีแล้วนะ ไปได้โยมพ่อกราบศพอะไรดีเราออกเดินจงกรมคลายนิยาบท ผ้าจีวรแห้งนะครับผ้าอะไรเปียกดีแล้วเอาใหม่ เดี๋ยวดูซิมันจะมาแบบไหนอีก พอโยม5 ทุ่มกลับไปแล้วนะครับ พอถึง5 ทุ่มนะครับโยมเข้ามา มาแล้วก็เราก็เข้ากฎอย่างเก่า พอเข้าไปครั้งที่สองแล้วทีเนี้ยเสียงลุกมาอีกแล้วไอ้ตรงนี้หายไปไหนกันแล้วไอ้เสียงลุกตรงนั้นมาอีกแล้วเดินดิ่ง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 เข้ามาโอ้โหทีนี้จะประคุณเลย ญาติโยมเอ้ยนะครับ ไม่รู้จะทำยังไง นะครับ บริกรรมอะไรที่ให้มาทั้งหมดแล้วครูบาอาจารย์ก็ให้หมดแล้วคาถาคมเนี่ยก็ให้มาหมดแล้ว ไม่มีทางเยียวยาเลยท่าน เครื่องรางของขลังอะไรก็ช่วยฉันไม่ได้เลยท่านไม่ได้เลย เดินมาใหม่ มาก็เป็นแบบเก่าอีกแล้วท่าน มาแบบเก่า ทำอะไรไม่ได้นะครับ ได้แต่นั่งร้องไห้ไม่มีแล้วไอ้ที่เรียนมาทั้งหมดจะช่วยอะไรไม่ได้ ก็นั่งร้องไห้ไป ว่าชีวิตของเราเนี่ย มันเป็นอย่างไร ทำไมถึงต้องมาอยู่ในป่าช้า แล้วจะมามันจะสติแตกก็ตรงนี้มันจะหัวโกนก็ตรงนี้มันจะบ้าก็ตรงนี้แหละ แล้วทำไมถึงมาเป็นแบบนี้ แต่ก็คิดพิจารณาดูว่าคนสอนเรามาตั้งเยอะ แล้วจิตมันไม่กระเพื่อมท่าน ต้องใช้อุบายนะครับใช้อุบายตัวศพเนี่ยใช้เป็นอุบาย เพื่อที่จะให้จิตเรารวมได้เราก็ไม่รู้ว่าอธิษฐานดับ ไปในฌานชิงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มันว่าดับก็ดับไปจิตอะแต่ว่าจิตมันซื่อตรงละมันอธิษฐานได้แล้ว นะครับต้องใช้ตัวนี้เป็นช่วงเป็นอุบายช่วยได้ เมื่อ5 ทุ่มเขากลับเขามากลับศพอีกเราก็ลุกมาดูใหม่ พอมาดูใหม่นะครับออกไปถึงตีหนึ่ง นะครับใช้เวลาตีหนึ่ง นะโยมเขามากราบศพเพราะจะต้องทำบุญกระดูกในยามเช้ากลัวเผาไม่หมดตีหนึ่งเขามาใหม่เราก็ลุกไปใหม่ เราก็ลุกไปใหม่แล้วก็ไปฉายไฟตามต้นไม้บ้าง ตามป่าละเมาะบ้างตามหลุมหลักเสของบ้านเดือสะพานโดมนะฮะ เราลองไปทำดูใหม่ พอไปทำดูแล้วเนี่ยไปฉายไฟดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรทั้งหมดนะท่าน ก็เอาใหม่มาตั้งสติใหม่เมื่อโยมกลับพักกลับศพเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้านั่งสมาธิเลยเพราะกลัว เที่ยวสามนี่ไม่ได้นั่งแบบนี้นะ นั่งแบบหลวงพ่อคูณ แล้วก็ผ้ารัดอกไว้นั่งยองๆ เพื่อจะเอาหัวเข่าเนี่ยนะครับ หัวเข่าเนี่ยไปหนุนในนี่ไว้หนุนตรงหัวใจไว้ กลัวหัวใจเนี่ยมันจะแตกมันจะดันมันจะระเบิดซะก่อน เอาหัวเข่าสองหัวเข่าเนี่ยแบบนั่งแบบหลวงคูณแล้วก็เอาแขนสองข้างเนี่ยรัดหัวเข่าไว้แล้วอัดไว้นะ กลัวว่าสิ่งที่ หัวใจเราเนี่ยมันจะระเบิดขึ้นมาหรือมันจะแตกขึ้นมาหรือมันจะนอกขึ้นมาเราก็ไม่รู้มันเต้นไม่หยุดนะบังคับบัญชาอะไรก็ไม่ได้ เราก็กำหนดไปดูแล้วหัวใจนะกำหนดแล้วก็รู้ว่ามันเต้นแต่บังคับบัญชาไม่ได้มันเต้นไม่หยุดไม่รู้มันเต้นด้วยเรื่องอะไร ทีนี้รัดอกไว้ดีตีหนึ่ง แล้วก็ก่อนที่มันจะหลับไป นะครับมันก็พิจารณาว่า ท่าน พอจิตสงบไปแล้วอ่ะมันจะมีสติปัญญาโผล่ขึ้นมามันจะมีเหมือนคนอยู่ในร่างเราเนี่ยหลายคนอยู่อันเดียวกัน ก็ถามไถ่กัน เอาสติตั้งมั่นแต่ก่อนไม่รู้จักสติแล้วเขาเรียกว่าตัวจำได้หมายรู้สติที่แท้จริงยังไม่เกิดขึ้นมาท่าน ไอ้ที่เราว่าฝึกสติเดินจงกรมนั่งสมาธิอ๋อมันตัวจำได้ไม่รู้มันยังไม่ใช่ตัวจริง ตัวจริงโน่นในป่าช้านู่น สติตั้งมั่นขึ้นมาชุบแล้วครับ ก็ไปดูว่าในร่างกายมันมีจิต มันมีใจ แล้วมันก็มีปัญญา ก็ถามไถ่กันว่า ไอ้สติก็ตั้งมั่นถามมาว่า จิต เมื่อแต่ก่อนเนี่ย เธอเนี่ย เห็นว่าไอ้นั่นก็สวยไอ้นั่นก็ดี เธอไปเอามาได้ไหมเนี่ยออกไปนอกกฎไปไอ้จิตบอกไม่เลยน่ากลัวอ้าว อะไรเขาบอกว่ามันสวยนะเสื้อผ้าอาภรณ์อะไรที่ว่ามันสวยงามนะเธอว่ามันดีรองเท้ามา วันนี้ถ้าเกิดเขามาตั้งหน้าเราลุกไปเอาได้ไหมโอ้ไม่เอาเลยน่ากลัวไอ้จิตมันตอบว่าน่ากลัวใจมันถามนะ ทีนี้ก็แล้วก็ถามอีกว่าไอ้จิตนะ ไอ้ของอร่อยที่ว่ามันอร่อยวิเศษนะแล้วเกิดเขามาตั้งข้างหน้าเนี่ยจะเอาออกไปรับเอาได้ไหมเนี่ยเกิดมีหูฉลามเขาว่ามันแพงสุดเลยอ้าว ไม่เอาแล้วท่านมันน่ากลัวข้างหน้ามันน่ากลัว อ้าว เมื่อมันน่ากลัวงี้แล้วไอ้ตะก่อนเนี่ยเธอว่ามันของดีของวิเศษนะโอ้โหอย่าเลยท่านอย่าเข้าไปเลยไปออกไปเลยนะมันน่ากลัว ก็เลยถามจิตใหม่ว่าตั้งสติให้ตรงสูงไว้ ก็เลยถามว่าจิต ถ้าเกิดว่าเขาให้เงินท่านสัก50 ล้านเนี่ยตั้งไว้ข้างหน้าหรือ1 ล้านก็แล้วแต่ไว้ข้างหน้าเนี่ยท่านจะออกไปรับไหมต้องไปสวดให้มันเมื่อยแล้วกุศลธรรมาน่ะหรือรอญาติโยมอ่ะเราออกไปเลยเราไปรับเงินโอ้โหไม่เอาท่านอย่าไปเอาเลยน่ากลัวข้างหน้าน่ะ อ้าวมันน่ากลัวอะไรก็ยังไม่เห็นมันน่ากลัวอะไรนะแกมันเป็นเองนะท่าน ก็บอกในจิตในใจเถียงกันยังไงนะ ทุกอย่างไม่ได้เลยจิตไม่เอาสักอย่างเลยจิตกลัวมากกลัวแบบ หนูกับแมว ว่าหนูเนี่ยก็คล่องแคล่วว่องไวขึ้นต้นไม้ได้ นะครับแต่แมวมันฮือครั้งเดียวนะ ไอ้หนูเนี่ยตกมาจากบนต้นไม้ได้เลยก็แบบเดียวก็ได้โอ้โหจิตนี่กลัวมากโดนศพไปแล้วเนี่ยเขาถึงใช้ศพเป็นอุบายโดนกระทบไปแล้วไม่ได้นะจิตเราเนี่ยกลัวมาก ไอ้ตอนนี้มันก็แข็งแกร่งแล้วท่าน แต่ถ้าเกิดว่าโดนเข้าไปแล้วสิโอ้ยใครก็พูดได้ นะครับแต่ว่ามันกลัวแล้วมันก็จิตมันจะกระเพื่อมเร็วจิตของเราเนี่ยมันจะเป็นสมาธิเร็วนะก็เป็นอุบายเฉย แต่เดี๋ยวนี้ก็สบายแล้วญาติโยมนะครับไม่ต้องไปนั่งเรียนหลงทาง 5 เดือน 6 เดือนก็อาตมาต่อไปแล้วเพราะอาตมาใช้อุบายอย่างเดียวว่า เมื่อในศพเนี่ยไม่มาสามารถหลอกเราได้เราใช้เวลาแค่ชั่วโมง2 ชั่วโมงเราก็นั่งแบบเนี้ยนะนั่งแบบนี้ครับแล้วก็เนี่ยเอาลงไว้อย่างเงี้ยแล้วเราก็นั่งแบบเนี้ยใช้เวลา2 ชั่วโมงบางทีก็ไม่ถึงชั่วโมงกว่าก็พอแล้วไม่ต้องไปมากแล้วเพื่อมันเป็นอุบายเฉย เมื่อหลอกจนแบบนี้นะโดนหลอกแบบนี้แล้วนึกว่าฉันจะสำเร็จนะมันไม่ได้สำเร็จมันมีแต่ความกลัวมีแต่ความเข็ดความขยาดเฉยแต่จะไปสำเร็จอะไรไม่ใช่หนทางนะครับนี่หลงทางมาตั้งหลายปีเนี่ยหลงทางมาอยู่ในป่าช้าบ้านเดือดสะพานรวม6 เดือนเต็มๆนะครับไม่สามารถที่จะแต่ก็ได้ความรู้ตรงที่ว่า มันมีอะไรจะว่าผีเราก็ไม่รู้จักเราไม่เห็นนะก็มาลืมตาไม่ขึ้นนะแต่ว่ามันเดินมาได้ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ว่า เดี๋ยวนี้ทางสำนักไม่ต้องใช้เวลาเป็นเดือนอย่างนั้นแล้วในการฝึกศพใช้เวลาแค่2 ชั่วโมงก็จิตก็รวมเป็นสมาธิได้แล้ว แล้วเมื่อได้สมาธิเนี่ยเอาไปไว้ที่ไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีศพเราก็จะใช้ฝึกงู เหมือนที่วัดป่าศรีวิไลที่ฝึกงูเนี่ยนะครับ งูเนี่ยเราเอามาฝึกหลายอย่างเรางูสิงก็มาฝึก นะครับเราเอาหนูมาฝึก นะครับเอากระหนูมาฝึกแล้วเอากระต่ายมาฝึก เพื่อเป็นอุบายในการฝึกให้จิตรวมเป็นสมาธิ แต่แล้วก็ไม่ได้ผลนะครับเนื่องจากว่า ของเธอเรื่องนี้มันควบคุมไม่ได้นะครับจำเป็นจะต้องมีอยู่อย่างเดียวก็คืองูเหลือม นะครับงูหลามสองอย่างเนี่ย งูเหลือมก็งูหลามเนี่ยแพ้ปอกล้วย เราศึกษาว่างูเหลือมงูหลามเนี่ยแพ้ปอกล้วย เมื่องูเหลือมงูหลามเนี่ยแพ้ปอกล้วยเราจะทำยังไงนะครับ เราก็จับงูเหลือมมาได้ แล้วก็เอาปอกล้วยนะครับทำเป็นถักเป็นวง เป็นบ่วงไว้เฉยไม่ได้ดึงนะเอาคล้องคอไว้เหมือนใส่สร้อยของเราแหละคล้องคอไว้ เมื่อคล้องคอไว้แล้วเพราะว่างูเหลือมงูหลามเนี่ยเขาว่ามันแพ้ปอกล้วยมันจะจริงเหรอเราลองดูเอามาคล้องปั๊บ แต่ต้องเอาปอกล้วยที่มีอายุเป็นปีนะอย่าไปเอาปอกล้วยที่มันเพิ่งปลูกใหม่ๆมันจะไม่ขัง ปอกล้วยที่อยู่เป็นปีแล้วเนี่ยเอามาเลยเอามาตากแดดไว้นะหรือไปลอกมาก็ได้แช่น้ำซะก่อนให้นิ่มๆหน่อยแล้วก็คล้องคอไว้ พอคล้องคอชุบปรากฏว่างูเหลือมแพ้เนี่ยให้เราไปดูที่เนื้อกับหนังเขาจะเต้นเหมือนไฟช็อต มันจะเต้นตึ๊ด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 เหมือนนาฬิกาวินาทีเต้นไปเรื่อย เต้นไปเรื่อยนะเต้นไปเรื่อยเนี่ยเต้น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 ไปเรื่อย เต้นไปเรื่อยจนมันไปถึงหางมันเมื่อไหร่ นะครับมันไปถึงหางเมื่อไหร่ พอมันไปถึงหางเมื่อไหร่ชุบเนี่ย เราก็สามารถจะจับงูเหลือมได้เลยนะครับจะจับหัวจับหางจะม้วนกลมม้วนอะไรก็ได้ เพื่อที่จะเอามาแทนศพเพราะว่าศพไม่มี นะครับผบ.เรืองศักดิ์เนี่ยได้ไปขอกรมราชทัณฑ์มา 11ที่เขาฟ้าป่าช้าเขาฟ้ามา11โลงแล้วก็ไม่พอผู้ปฏิบัติธรรมเป็นร้อยเนี่ย เข้ามาเรียนเป็นร้อยหลายร้อยเนี่ยไม่พอจะต้องทำไง และใช้เวลาที่รวดเร็วมาก ต้องการสมาธิตัวเนี้ยต้องการที่ให้มันเป็นสมาธิทำไง ก็เลยได้วิธีนะครับได้วิธีใช้งูนี่แหละนะฮะ ไปของงูที่ มูลนิธิเข้ามานะครับ เมื่อของงูที่มูลนิธิเขามาได้แล้วก็เอาบ่วงเนี่ยมาคล้องคอไว้ แล้วก็พอคล้องคอแพ้แล้วเราก็จับงูเนี่ยวนเป็นกลมๆเข้า แล้วก็ปิดตาผู้ปฏิบัติธรรม อ้างว่า ทำไมถึงปิดตาแล้วบอกว่ากันน้ำลาย พ่นใส่ตา แต่จริงๆไม่ใช่ เพื่อป้องกันไม่ให้คนรู้ว่าเราฝึกงูกี่ตัว ในระหว่างที่ผ้าปิดตาลงไปแล้วเนี่ย เราก็บอกให้งูมันมีตั้งกี่ตัวล่ะ10 ตัว 20 ตัวก็พูดไปสิท่าน แต่งูมันมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับมีตัวสองตัวก็ทำท่าเหมือนกันนะถ้าคนปิดตาไปแล้วอ่ะก็ไม่รู้สิ แล้วก็เอางูเนี่ยมาไว้ที่ตักนะครับเอาไว้ที่ตักแบบนี้เลย นะครับ บริตักไปไอ้นิ้วของคนเนี่ยไปแตะงูงูมันนิ่มอ่ะขยับได้โอ้โหงูจริงนี่หว่าท่านนี่มันจะเลื้อยมาหรือเปล่าเนี่ยท่าน นะครับ ก็ตอนนี้ก็บริกรรมเข้าไปจิตก็เป็นสมาธิดิ่งวืบเดียวก็จบเลยดึงวืบเดียวไม่ต้องไปรอนู่นน่ะตั้ง2 ชั่วโมงอ่ะลงศพ2 ชั่วโมงนะใช้เวลา2 ชั่วโมงหรือชั่วโมง กว่าเนี่ยแต่อันนี้ไม่ถึง2 ชั่วโมงแล้วครับครึ่งชั่วโมงเท่านั้นแหละหรือชั่วโมงก็ได้ นะครับรวมเป็นสมาธิแล้ว ได้นะไม่จำเป็นจะต้องมีโลงศพไม่ต้องมีศพมีงูก็ได้ แต่ว่างูเนี่ยนะครับมันผิดกฎหมายป่าเขาแล้วมั้งนะครับ ของกรมสัตว์สงวนเขาแต่ถ้าขออนุญาตเขาได้ก็ไปฝึกเอานะครับ ดีมากนะเร็วมากเรื่องผู้หญิงนะครับของผู้หญิงเนี่ยจิตจะอ่อนมาก ฝึกงูแล้วเนี่ยจะรวมเร็วที่สุดเลยดีกว่าศพอีกศพนี่ต้องมานั่งรักษา ต้องรักษาศพไว้คนมาเท่าไหร่ต้องรักษาศพมาจะรักษาเกลือบ้าง นะทำยังไงให้ศพไม่เสียไม่เน่าไม่มีกลิ่น รักษาศพอยู่นะครับก็อาศัย พระผู้ใหญ่ก็คงจะร้องเรียนเราสำนักพุทธคงจะร้องเรียนเรานะ ถ้าเกิดเราทำอย่างนี้นะเพราะว่า แต่เราก็ทำดีที่สุดเพื่อจะค้นคว้าในพระศาสนาให้ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นอุปกรณ์ในการค้นคว้าเป็นอุปกรณ์ ในการปฏิบัติธรรมนะครับแต่ว่าทางสำนักพุทธและก็พระเถระผู้ใหญ่เจ้าที่บ้านเมืองก็ดีนะครับในจังหวัดพิจิตรเนี่ยนะครับก็ช่วยอุปถัมภ์ถากมาให้ได้ดีนะครับบอกทางมาให้ และก็โลงศพมันเยอะเนี่ยท่าน ลูกศิษย์นะไปขอแถว เพชรบุรีบ้างราชบุรีบ้างสุพรรณบ้าง ไปหลายจังหวัดนะครับถ้าเกิดใครฟังคลิปนี้ลูกศิษย์ไปขอโรงมามันต้องใช้โลงศพนะครับเป็นตัวแต่ศพจะมีไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ขอมันเป็นโลงทองแล้วกันเก่าก็มาบูรณะเอาใหม่ นะทุกที่ถ้าเกิดว่าลูกศิษย์ไปขอโลงมาแล้ว นะครับบัดนี้ทางสำนักเราได้ทราบนะครับขออนุโมทนาที่ท่านได้ใช้ให้เครื่องอุปกรณ์นี้มาสอนมาเรียน ทางสำนักเรามีไว้เป็น คนเข้ามาหลักร้อยก็สามารถที่จะเรียนได้ นะครับมาหลายร้อยก็เรียนได้เพราะญาติโยมหรือว่าวัดต่างๆที่เขาไม่ได้ใช้แล้วเขาก็ถวายมาเยอะเลยนะครับแจ้งให้ทราบว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเราเอามาเป็นอุปกรณ์ในการเรียนเป็นอุบายในการเรียนดีมากๆเลยนะโลงศพเนี่ย นะครับแล้วก็งู นะงูนี่ก็ อาตมาก็จะถูกโจมตีงูมากเพราะว่าไม่รู้ไปฝึกทำอะไร เขาเป็นอุบายอย่างเดียวที่เขามาฝึกเนี่ยเป็นอุบายถูกด่าจ้วงจับมหาศาลเลยตอนนั้นอาตมาก็เอาเฮ้ไม่เป็นไร ใครเราทำดีแล้วอ่ะ เราเปิดให้ท่านดูแล้วให้เปิดท่านเรียนแล้วท่านก็มาด่ามาจ้วงมาจาบเราเนี่ยเราก็ ท่านก็เป็นวิบากกรรมเอาเองกันแล้วกันนะครับแต่ว่าทางวัดของเราเนี่ยไม่มีนโยบายที่จะไปทำให้เขาสติแตก นะครับ ไม่มีนะที่จะทำให้สติแตกหรือให้เขาเสียหายไม่มีเลย ทางวัดเนี่ยรักษาโรง รักษาวิชาความที่เราฝึกได้จากยายศรีเมืองเนี่ยเอาไว้เพื่อเหมือนกับ อาเกลือรักษาความเค็มไว้อย่างไรอย่างนั้นเลยท่านนะครับไม่ต้องไปเป็นห่วงในการเรื่องโรงที่เอามาแล้วจะไปเผาทิ้งเรื่องอะไรไม่มีบูรณะให้ใหม่ แล้วก็ฝึกนะครับฝึกแล้วก็ผลบุญอานิสงส์ก็ขอให้สะท้อนย้อนไปถึงวัดต่างๆแล้วก็ญาติโยมต่างๆที่ไปเอาอารมณ์ศพมานะครับบุญอะไรที่ข้าพเจ้าได้นะขอให้สะท้อนย้อนไปหาผู้ที่ถวายลงมาแล้วก็สะท้อนไปหาพระผู้ใหญ่ นะครับเถระทุกองค์ที่ ดูแลให้อาตมาดีนะครับตั้งแต่เจ้าคณะตำบลอำเภอจังหวัดในจังหวัดพิจิตรเนี่ยก็ดูแลให้ดีนะครับท่านก็ ดูการค้นคว้าเรามาตลอดนะครับถึงท่านจะแอบรู้ว่าปัญหาเกิดแต่เราก็ค้นคว้าไม่หยุดนะครับเพื่อได้ตำราออกมาให้ได้ ทำอย่างไรเพื่อจะเอาตำรานั้นกลับมาสู่ศาสนาให้ได้ ถ้าเราไม่มีสิ่งนี้แล้วนะครับไม่มีใครค้นแล้ว อาตมาขอรุกมาค้นเองนะครับจนมันได้เป็นรูปแบบ นะครับแล้วก็ได้ไปนะครับเป็นสมาธิจะเป็นสมาธิตั้งแต่สมาธิจิตเป็นสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ นะ ก็สามารถทำได้แล้วนะเป็นอสมาธิก็ได้ได้หมด อันนี้ก็ฝากไว้แล้วก็ขออนุโมทนา เมื่อฝึกโลงฝึกงูเสร็จแล้ว ฉันก็ไป นะเชิญชวนนะครับ นะโรงเรียนในร้อยชปรนะยกชั้นลงมาร่ำเรียนกันที่สำนัก เมื่อมาเรียนแล้วก็พิสูจน์ได้ นักศึกษาก็ดีใจนักเรียนในร้อยชปรก็ดีมากเลยท่าน นะนักเรียนในร้อยชปรนะครับที่นครนายกเนี่ย มีระเบียบมีวินัยดีมากนะครับ ไม่ปิปากอะไรสิ่งที่เราสร้างวัดใหม่ก็ไม่มีเลยมีแต่ว่าท่านอาจารย์มีอะไรให้เราได้ช่วยบ้าง มีท่านอาจารย์นะครับมีอะไรที่จะสอนบอกมาเลยนะครับยินดีต้อนรับในการค้นคว้าของท่านในการสอนของท่าน นะครับโรงเรียนในร้อยจปรเนี่ยต้องการอันนี้มาก ต้องการลงศพมากและก็เรียกร้องต้องการศพและต้องการงูมาก แต่ว่าอาตมาเนี่ยไปพลาดตรงที่ว่างูมันรัดเด็กนะครับ ถ้ารัดเด็กจริงๆแล้วอ่ะไม่เกิน1 นาทีก็ตายแล้วแต่ก็คนยังปกติเพียงแต่ว่าเด็กนั้นร้องนะร้องอาตมาก็ไม่รู้เพราะมันมืดนะจะว่ารัดก็ว่ารัดก็ยอมรับแต่ว่าถ้ารัดจริงๆแล้วก็ต้องตายแต่ว่ามันอาจจะร้องนะครับ ได้เพราะว่าตอนหลังเนี่ยอาตมาก็ใช้วงกล้องวงจรปิด นะคอยควบคุมแต่ตอนหลังมาอาตมาก็เลิกดีกว่าเพราะว่า อาทำศพไปเถอะเพราะว่ามันไม่มีใครเขาเดี๋ยวเขามาโจมตีมากแล้วเขาจะเป็นวิบากกรรมไปเพราะเขาไม่รู้เรื่องว่าเราไปสอนอะไรก็ไม่มีใครมาชี้แจง และเราก็ไม่รู้จะชี้แจงไงเพราะว่าเราก็เป็นคนบ้านนอกอ่ะ พอได้ตำรับตำรามาแล้วก็ไม่รู้ว่าได้แล้วเนี่ยจะไปชี้แจงไงเขาก็จะฟังเราหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน อาตมาเคยละก็ทำเป็นอสุภกรรมฐานไปนะใช้เวลาเพียง2 ชั่วโมงหรือชั่วโมงกว่าก็สามารถพิสูจน์ได้แล้ว